อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สิบหกนะครับวันหวยออกนะครับ วันอังคารด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Honda Beat คันนี้นะครับ อ่าเมื่อเช้านะครับอุบัติเหตุนะครับ เจ้าของแกนะครับขับขับปุ๊บเบรกหลังล็อกกระทันหันนะครับ อ่าเรียกได้ว่าลากล้อเลยนะครับ เหมือนกับเป็นการกระทืบเบรกเลยนะครับ อ่า ดีนะครับไม่มีรถตามหลังมานะฮะ ไม่งั้นนะครับ งานเข้าแน่นอนเลยนะครับ อ่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาจริงๆนะครับ แกบอกว่าแกขี่มาดีๆนะครับเบรกหลังมันล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า ดีนะที่ไม่มีรถหลังตามมาแกว่างั้น ไม่งั้นงานเข้านะครับ ช่างตาลถอดดูเลยเนาะ
ถอดเลยครับ
อ่าถอดมาดูนะครับก็มีเจ้าลูกปืนสองข้างเนาะตาลเนาะ ลูกปืนสองข้างมันคลอนนะครับ นี่ ลูกปืนนะครับมันคลอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เบรกนะครับมันอยู่ๆมันติดแบบหนึบเลยนะครับ เบรกมันติดแบบหนึบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญลูกปืนมันคลอนปุ๊บล้อมัน มันสายได้ปุ๊บมันมันล็อกยังไงไม่รู้นะครับไม่ใครไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ช่างตาลเรานะครับก็แกะนะครับมาล้างมาเช็คมาดูนะฮะ มาไล่ลมใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะตาลเนาะ
ใช้ได้ครับ
เออตัวนี้ใช้ได้ น่าจะเป็นกับปั๊มลูกสูบมันไม่คืนหรือเปล่าฮะ โอ้
แต่เมื่อกี้กดยังยากเลย
ยากไหมเอออันนี้มันเป็นปั๊มเทียมด้วยนะเนาะ อ่าปั๊มเทียมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ของราคาถูกนะฮะแต่ก็ยังว่าใช้งานได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแต่ถ้าว่าให้ดีเลยไม่ผ่านนะครับ ต้องเล่นปั๊มแท้เลยนะครับ มันไม่คืนเนาะตาลเนาะ พอแต่เบรกแล้วปุ๊บมันมันมันไม่คืนเนาะ
เพลงอยู่ที่เดียว
เออ แกบอกว่าขี่ขี่มามัน ถึงแยกปุ๊บแกเบรกนิดหนึ่ง อ่า ทีนี้พอแต่ขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บอยู่ๆมันล็อกเลยมันยังไงมัน อากาศมันดันยังไงไม่รู้นะฮะ เออ อุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ อ่ะ รอช่างตาลใส่ก่อนนะครับ อ่ะช่างใหญ่ลองหมุนล้อดูสิ อ้าว อีก หายไอ้จุกลงมาปิดให้แกหน่อยช่างใหญ่ ใส่แล้วหายอีกใส่แล้วหายอีกเนาะ ใส่ให้บ่อยมากเลยจุกลมนี่ อ่า ลองดูสิทีนี้จึ๊บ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 อ่า อ่าโอเค อะไรมันดังเองบอกวิทยุ อ่ะเบนซ์ประสิทธิ์ เบนซ์ประสิทธิ์ทำงานไหมวันนี้
ไอ้กางง
เออไม่ทำก็เรื่องของเองไปเองจะทำไม่ทำก็เรื่องของเอง เนาะตาลเนาะ
เอ๊ะ
ไม่ทำก็เรื่องของเอง อ่ะลองดู
ยากลัวจะกุ้งก่อน
เชฟ
ไปจากไหนพี่เบน เอาโยง
อ้าวฮึร
เอาโยงใกล้
เบนนี่หาปั่นดูแต่สาวแหละเบนนี่ ถ้าได้เอาไปส่งแกที่วัดเลยตาล เดี๋ยวให้พี่ตุ้มไปรับ
เอาเท่าไหร่
โยเกิร์ตปีโรย ปรับตะโดลูกปืนออยหรือเด้งเบรกเนอะ ลองมามารับสั้นเออ เคไหม เคไหม ช่างใหญ่โอเคไหม เออ อ่ะมาเร็ว อ่ะ อ่ะโอเค ไปส่งงาน อ่า